วัสดีครับ สวัสดีวันหยุดวันที่แดดร้อน วันนี้ก็มาหาอยู่หากินข้าวน้ำคลองครับ
มามามา
ได้บ่ได้จักตัวบ่นะ
บอล้างแห
อ๋อ บานมาเหอะ น้ำตื้นครับ น้ำตื้นวันนี้มาหากินข้าวปลาพี่น้องเอ้ยหยุดเมื่อวานนี้ก็หยุด ปลาขาว เก็บใส่ถุงอันน้อยไปล่างไหมไม่เอาน้ำใส่กล่องโฟม กำลังก่อไฟครับ
ติดบ่ได้
ดังไฟอยู่
ติดดินบ่ ก็ดังไฟแบบสดบ้านเขาบ่
พันบอดพันบอดวัดบันพันบอดครับ พันบอดพันยอด กำลังดังไฟ
มาถ่ายรูปปลาได้หรือถ่าย
ปลา
อันนี้
รูปปลา
นี่กล้องพี่
ครับ อันนี้ปลาขาวบ่นี่ลังปลาขาว ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาวครับปลาขาวเก็บใส่ตะข่ายอันที่แล้วก็ไปล้างอันที่เราจะกินอ่ะจะย่างอ่ะ ใส่ปลาใหญ่บอส
นี่มากินเขานี่
นี่ปลาใหญ่ครับ พอได้ปิ้งได้ย่างอยู่พี่น้อง คุณ ยังหายใจวนๆแล้วปลากระบอกปลาตะเพียนปลาในครับ บรรยากาศดีครับหาดทราย คุณน่ะเบิ้งบ้าวบอดคุณน่ะเบ้ยพันบอดอะแก้เจีย จะได้แต่บ่เต็มจักหน่อยนึงครับ
ใส่เมาใส่เมา
จะได้แต่บ่ค่อยเต็ม
ไฟเต็มครับช่วงนี้
ผู้บ่าวได้พี่น้องเอ้ย
มากินข้าวสวยน้ำกัน
แม่น มาเด้อครับเด้อกำลังดังไฟครับ
รถเก็บมาจะดูแล้วปุ๊
โคตรเจ็บมันโดด
อีหยังมันบัง โอ้นี่มันบังกล้องน้อยนึง
ต่อไป
ตอนนี้กันคนบ้านแฮกันเหนื่อยแล้วครับบ้าน
บอสเอาโทรศัพท์พี่มาไหม
พันต่อมกับพันหน่อย
กระเป๋าอายุข้างบน
ไปดูมันจะเอาห่อข้าวมาไหมนะ
เดี๋ยวไปเดินไปรอบไม่ใช่ไม่มีดไปเดียวเหรอ
ฮามเอาแนวมาแก้เหนื่อยด้วย บอส น้ำกินก็อยู่ในนั้นแหละเด้อกินเลย ตอบไหมเห็นไหม
เอาเลยเอาเลย
หวานเจี๊ยบเลย มันเย็นไง
เดี๋ยวเมียเห็น
สองขวดเมื่อคืนนี่ยังอยู่ยาเก่าอยู่ดิ
เปิดฝา
หึ
นำเบิดห้าขวดกับมัน
โอ้ย
กินเบิดห้าขวดกับสนึงไหมไอ้
ไอ้บ่แม่นตัวเนาะพอได้มีสิกินไอ้ท่านสิให้โตมาเอาไปกินหมดติในตู้
เบียร์ไหม กินร่างง่ายไปสามรอบเลยเออนี่
จะได้กินไปแล้วนะทานนะ
ได้แล้ว
โอ้ยแป๊บเดียวแก๊สเป่าแป๊บเดียวมันก็สุก อากาศดีด้วยตรงนี้เนาะ
แม่นได้ล่ะใช่เลยแล้วอีกหน่อยนึงบ่แม่นละเด้นั่น
หึ
แดดมาแล้ว
โอ้มันมากันได้มานั่งทางห่มนี่ตัวหูจะคว่ำอยู่
ขึ้นแล้ว
เออ
โอ้ยปวดที่เนาะ ต้องอยู่ให้อยู่งั้นดูแลต้องไอ้เนาะ
แดดมันร้อนครับอยู่บ้านอยู่ห้องเปิดแอร์ก็ร้อน บ่ม่วนคือมาจังซี่เด้
เอาละครับมาเผาป่าน้ำกันครับ ประเทศโคเรีย
โคเรียโคเรีย
ใครอยากมาเกาหลีนะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ขอให้ลงทะเบียนผ่านมีพาสปอร์ต คอมเมนต์มาเลยครับพวกเรามีทุนสำรองให้ อันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ
มาเสียยอดก็ได้
เท่าแก่เขาออกค่าเครื่องบินให้ครับ
นี่ครับ เสียยอดก็เสียต้อมออกเงินให้ครับนี่
เสียยอดออกให้
ไม่ต้องเอาใส่หลายขนาดนั้นเอาแค่
เปล่าไม่ใช่ไม่จะไปล้างแล้วก็เดี๋ยวล้างกล่องเลย
ล้างเหรอเออ ใช่แค่จะกินไง
ไม่ได้ล้างทีเดียว
ไม่ใช่มันโกรธไม่ใช่มันโกรธให้เราไปแล้วไอ้นั่น
จากมันเห็นกล่องเขาไหมล่ะ
ครับ
อยู่ฝั่งนี้
โอ้ยแต่แกงอยู่หลังรถตู้แม่อยู่ข้างๆเน็บอยู่ข้างบ่อแม่
อยู่เปิดหลังรถตู้อยู่ขอบความอะครับ
ไปน้องไปเอากล้องเขาน้ำ
อยู่ขอบความอะ
ไป บอดไปเอาไป
เดี๋ยวเขาอยู่เฉยคนไปทาง
เอียงขาดเดียวเอียงแนวรู้ว่าน้ำ
สั่งเนี่ยสั่งเนี่ยสั่งเนี่ย
น้ำคุณได้เอาน้ำเอาอย่างมา
บอสอย่าลืมโทรศัพท์พี่เด้อ อยู่ที่เดียวกับพี่หนุ่ยนั่นล่ะ
กระเป๋าไอ้ กระเป๋าไอ้
เออ
กระเป๋าไอ้ ยังอีก ตะแกรงบ่
แกงแค่นั้นแหละ
ตะแกรงอยู่ข้างรถนะครับ
อันใดอันบังลมอันนี้บ่เจ้าบ่ใหญ่ออกมาฟัง
อยู่เบาะหลังไงข้างรถอ่ะ
ลมนั่น
เอาแช่ไว้อย่างนี้
อย่าเสียงดังหลายอย่าเสียงดังหลาย
หมดละครับหมดละครับตรงนี้ก็ได้
เกลืออะไรก็อยู่นั่นเด้เกลือก็อยู่ในนั่นเด้
ไปน้ำกันไปน้ำกันไปน้ำกัน
หอเขาอยู่หน้ารถนะบอส เตี้ย ยังไปเอาน้ำเพิ่นแม่หอเขา
บัว
เตี้ย
ยังว่าบอยอยู่ยัง เอาก้อนหินมาอีกนะก้อนหินเนี่ย
อู้ใส่หลายเดี๋ยวทานไม่เด้คำมันดิบแล้วมัน
อืม
เห็นไหม
แม่น ใส่สีก้อนนี่ก็ มันแคบเด้นี่เอาปลาตัวแบบนี้ย่างนี่ มันแคบแต่ว่าก้างมันหลายตัวนี่เอาตัวน้อยๆ
อืม
กับปลากระบอกนี่ย่างรถนี่ ปลาตัวนี้จะตายนี่ปิ้งรถนี่ ก็บอกมีสองตัวนี่ดิ
ก็ยังว่ามันหลุด
ตัวนี้ผมได้ตัวนี้ต้อมบานถูกที่แรก
มันได้3ตัว ต้อมได้2ตัวตัวนึงเลยก็ยังว่ามันไอ้นั่นขาดดิไอ้
มาตาม บืนบางกล้องไหม
อ้าว <laughs> หรือแม่
ปลาขาวครับปลาขาวโอ้ยหลายๆพี่น้องคุณ ตามสิกินนะ
ทีเดียวเนี่ยหวานทีเดียว
คนละทีครับหวานสองที
สองที
ได้หลายได้หลาย
พูดถึงถ้าจะเอาจริงๆตรงน้ำไหลรออยู่ตรงนั้นแหละ
ก็เดี๋ยวให้มันขึ้นไปก่อนว่าเรากินข้าวกินปลาเสร็จ วันนี้ไม่ได้มาเอาหาปลาไปอันนี้ได้มาหาปลา
มากินข้าวปลา
กินข้าวปลามันห่อนอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย เปิดแอร์กับบ่ไหวเปิดแอร์กับเหนียวตัวเนาะ โอ้ยกไหวมาเนาะหินเนี่ยเนาะโดนตุ้มตามตุ้มตามมาอยู่นั่น ปลากระบอกขึ้นหลายครับแต่ว่าเอาไม่ทันมัน
ทางไหนพี่
ปลากระบอกหลาย กำลังดังไฟครับ พาเบิ่งบรรยากาศ
โหาเมียนะนอนแช่ริมทะเล
ลงเรียนน้ำ น้ำเย็นๆครับน้ำเย็นๆ หอยกาบก็มีนะครับน้ำใสนี่มองเห็นเลย นายยอดไปเอาหินอีกแล้ว น้ำใสดีครับเกาหลีมาตัดหญ้าเพิ่นก็จอดรถมองเบิ่งอยู่ดอก มองเบิ่งหมด พี่น้องกูหาอย่างน้อเขาสิถามอยู่ดอกแต่เขาบ่กล้าถาม
มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
ไอ้ที่มาอย่างนี้ไม่มีคนอยากมากับเราเนาะ
ใช่
พามาหากินปูกินปลา ไอ้อุ๊ดตะโกเนี่ยไม่อยากมา แล้วก็ทีนี้พอเราเนี่ยเห็นอย่างนี้บอกว่าเราไม่ชวนนะเนี่ย โอ้ย นี่แหละครับชีวิตเมืองนอก
พลาดแล้วบักหนวดพลาดแล้ว
ใครอยากมาเกาหลีกัน ถามมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ใครไม่มีตังค์เดี๋ยวออกให้
ไม่มีเงินลงทะเบียนผ่าน อันนี้มาเลยครับ เพิ่น
ลงไปโดนกวดเต็มๆเลย
ดีใจหลายได้มาเล่นน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้กดบักม่วงบักนาวอีหยังกับกดให้น้ำเด้อนะครับ ติดตาม EP 2ครับผม